สวัสดีครับวันนี้ พบกับโก๋วิทย์สะกิดข่าว 1 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องเล่าข่าว มาให้ FC และท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมา เล่าข่าวถึงเรื่องทองคำในประเทศลาวที่มีราคาลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ เลยทำให้คนลาวออกมาแห่กันขายทองคำ กันอย่างมากมาย ซึ่งในตอนนี้ร้านขายทองคำ ในประเทศลาวก็มีประชาชนนะครับออกมาเข้าคิวแห่ ขายทองคำกันอย่างเนืองแน่น เพราะกลัวว่าขืนเก็บไว้นะอาจทำให้ทองคำมีราคาลดลงไปอีก ซึ่งในขณะนี้ทองคำในประเทศลาวก็อยู่ที่ประมาณ 29,000 ล้านกีบ ซึ่งเป็นราคาที่ลดลงจากเดิมนะฮะราคา 31,000 ล้านกีบ หรือถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ 42,000 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ลดลงและอาจจะลงไปอีกก็เป็นได้นะครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับถึงมีประชาชนแห่ออกมาเทขายทองคำกันมากมาย ทั้งที่ทองคำในตลาดโลกมีราคาขยับลดลงเพียงเล็กน้อย ซึ่งมันก็เป็น ค่าลดลงไม่มาก เดี๋ยวมันก็ปรับขึ้น มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์โลกที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ทำไมคนลาวถึงรีบออกมาเทขายทองคำกันมากขนาดนี้ นะครับ ก็อยากฝากเตือนพี่น้องคนลาวเอาลองคิดวิเคราะห์แยกแยะกันดีๆนะครับ ว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ถึงรีบแห่ขายทองคำกันมากขนาดนี้ นะครับ ก็อยากให้คิดนานๆ ถ้าเป็นแบบนี้แอด คิดว่าต่อไปร้านขายทองคงจะมีกำไรจากการรับซื้อทองแน่ๆเลยนะครับ ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นก็เรียกว่าหวานเจี๊ยบสิครับนะฮะแต่ก็ยังว่าละครับ คนลาวเวลามีอะไรผิดปกติก็จะตีตนไปก่อนไข้นะฮะหมายถึงการตื่นตัวกลัวไปหมดว่าจะเป็นแบบนี้แบบนั้น โดยไม่ศึกษาหาข้อมูลก่อน เหมือนโดนน้ำร้อน หน่อยก็สะดุ้งนะฮะ แต่มันก็แปลกดีนะครับตลาดทองคำในประเทศลาว เวลาทองคำลงคนก็มักจะแห่กันขาย แต่เวลาทองคำขึ้นก็จะแห่กันซื้อ นะครับ อันนี้แอด ก็ไม่เข้าใจคนลาวเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันผิดกับประเทศไทย เวลาทองคำลงคนไทยก็มักจะแห่กันไปซื้อ เวลาทองคำขึ้นก็จะแห่กันไปขายเพื่อเก็งกำไร แต่ว่าถ้าคนลาวจะนำทองมาขายที่ประเทศไทย ก็อาจจะได้ราคาที่ลดลงนะครับ เพราะว่า ทองคำในประเทศลาวกับประเทศไทยมันไม่เหมือนกันนะฮะ ซึ่ง ที่ไม่เหมือนกันด้วยน้ำหนักทองคำหรือเนื้อทองคำที่แตกต่างกันนะครับ โดยทองคำของประเทศลาวจะมีน้ำหนัก อยู่ประมาณ 6.5% ซึ่งน้อยกว่าทองคำของไทยที่มีเนื้อทองคำถึง 99% แต่ถ้าคนลาวจะมาขายทองคำในประเทศไทยก็ต้อง เข้าใจตลาดขายทองคำในประเทศไทยด้วยนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องเล่าข่าวของคนลาวที่แห่กันขายทองคำเมื่อทองคำในประเทศลาวมีราคาลดลงอย่างมาก ก็ขอบคุณ FC และท่านผู้ชมที่ติดตาม รับฟังนะครับ มีข้อคิดเห็นเป็นอย่างไรในคลิปนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็น คอมเมนต์กันมาบอกมาเล่าให้ฟังกันนะครับ โกวิทย์สะกิดข่าว 1 ก็ต้องขอขอบคุณ FC และท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมและรับฟัง ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านใดที่กดให้แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สุดท้ายนี้ขอให้โชคดีมีสุขร่ำรวยทุกท่าน สวัสดีครับ